วันนี้เป็นวันดี คุณครูมีสิ่งดีให้ หนูหนูจงตั้งใจเรียนรู้ไป จะได้ดี ตามยุคตามสมัย เรียนออนไลน์อย่านายนี้ พวกเราทำเต็มที่แล้วจะมีความสุขใจ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับห้องเรียนภาษาไทย กับคุณครูสุราพรวิรุณพันธ์หรือครูดาค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเนื้อหาเกี่ยวกับไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะคุณครูขอทำความเข้าใจกับความหมายของไตรยางศ์ ไตรยางศ์คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัว ออกเป็นสามส่วน ซึ่งเรียกว่าอักษรสามหมู่ โดยอักษรสามหมู่ประกอบด้วย อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ ซึ่งอักษรสามหมู่แบ่งได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง อักษรกลาง ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ หลักการท่องจำได้แก่ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ต่อไปค่ะ สอง อักษรสูง ประกอบด้วยผอผึ้ง ฝอฝา ทอถุง ทอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอเสือ สอสารา สอฤาษี หอหีบ และชอชิงค่ะ หลักการจำก็ได้แก่ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ต่อไปค่ะ สามคือ อักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว ก็จะแบ่งออกเป็น อักษรต่ำ เดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมด สิบ ตัวได้แก่ งองู ยอหญิง ยอยักษ์ ชอเชอ นอหนู นอนีน มอม้า รอเรือ ลอลิง รอจุฬา และวอแหวนค่ะ หลักการจำนะคะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ตี โลก อีกครั้งนะคะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก ต่อไป จะเป็นอักษรต่ำคู่นะคะ ซึ่งอักษรต่ำคู่จะมีทั้งหมด สิบสี่ ตัวได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ชอเชอ ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน พอสำเภา ฟอฟัน ซอโซ่ และฮอนกฮูกค่ะ ก็มีหลักการท่องจำ ดังนี้ค่ะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ คุณครูก็มีหลักการท่องจำสำหรับการท่องคำอักษรสามหมู่ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกท่องจำให้แม่นยำนะคะ อักษรกลาง หลักการจำคือ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง อักษรสูงค่ะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน อักษรต่ำคู่ หลักการท่องนะคะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ และหลักการท่องอักษรต่ำเดียว ก็คือ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก ค่ะ สำหรับเรื่องคำไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นะคะ นักเรียนคงได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอักษรสามหมู่และก็หลักการท่องเพื่อจำนะคะ วันนี้คุณครูขอฝากให้นักเรียนได้ไปฝึกท่องจำบ่อยๆ เพื่อความแม่นยำนะคะ พบกันใหม่ในคราวต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ